สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงชีวประวัติของหลวงปู่คำคะนิงจุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับนามเดิมของท่านนั้นก็คือคำคะนิง ท่านเกิดที่บ้านหนองบัวแขวงคำม่วน ประเทศลาว เมื่อวันพุธเดือน 4 ปีกุล ปีพุทธศักราช 2437 โยมบิดามารดาชื่อนายดิน ธโนราช และนางนุ่น สำหรับหลวงปู่คำคะนิงจุลมณีนั้น ก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระภิกษุ ท่านเคยบวชเป็นฤาษีชีไพรมาก่อนถึง 15 ปีเมื่ออายุได้ 18 ปี บวชได้ 9 วัน เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาที่ตายไป หลังจากนั้น พอครบก็ต้องลาสึก แม้ว่าท่านอยากจะบวชต่อเพียงไร แต่เพราะหน้าที่และความจำเป็นที่ต้องดูแลครอบครัว ท่านแต่งงานเมื่ออายุ 18 ปี มีบุตร2 คน แต่ท่านก็ยังยึดมั่นในการปฏิบัติธรรม โดยการทำงานหาเงินให้เมียกับลูกตอนกลางวัน พอตอนกลางคืนท่านก็ไปนอนที่วัด ถือศีลปฏิบัติธรรม บำเพ็ญเพียรภาวนาไม่กลับไปอยู่ที่บ้าน เพียงดูแลลูกและเมียไม่ให้อดอยาก ทำเช่นนี้จนภรรยาทนไม่ได้ ที่เห็นสามีปฏิบัติตัวแบบนี้จึงอนุญาตให้หลวงปู่บวชได้ตามใจปรารถนา เมื่อเป็นดังนั้น ท่านจึงกลับไปที่วัดที่ตนเองเคยบวชเณรอีกครั้ง เพื่อพักอาศัยปฏิบัติธรรม อยู่ต่อมาไม่นานเท่าไรนัก ท่านก็ได้เพื่อนสหธรรมร่วมกันอีก2 คน จึงมีความดำริที่คิดจะออกแสวงหาครูบาอาจารย์ ก่อนบวช ท่านก็เคยออกสืบเสาะหาพระอาจารย์ด้านกรรมฐานเก่งๆได้มีสหายสองคนร่วมเดินทางไปหาอาจารย์ศรีทัศน์เมืองท่าอุเทน แต่ก็ต้องผิดหวัง เมื่ออาจารย์ศรีทัศน์ท่านกล่าวปฏิเสธ แต่ก็แนะนำให้ไปหาอาจารย์เมย ทั้งหมดรีบมุ่งหน้าไปหาอาจารย์เมย เพื่อมอบตัวเป็นลูกศิษย์ อาจารย์เมยท่านนิ่งฟังแล้วกล่าวด้วยเสียงห้วนๆถ้าจะมาเป็นศิษย์เราทั้งสามคนนี้ จะมีคนตายหนึ่งคน มีใครกลัวตายบ้าง อาจารย์เมยชี้ถามรายตัว เพื่อนอีกสองคนยอมรับว่ากลัวตาย ครั้งมาถึงนายคำคณิง เขาได้ตอบอาจารย์ออกไปว่าไม่กลัวตาย อาจารย์เมยเลยให้เพื่อนอีกสองคนที่กลัวตายกลับไป แล้วหันมาทางนายคำคณิงแล้วพูดว่า การเรียนวิชากับอาจารย์นั้นมีทางตายจริงๆเพราะว่ามันทุกข์ทรมานอย่างที่สุด ให้นำเสื้อผ้าที่มีสีสันทิ้งไปซะ ให้ใส่ชุดขาวแทนเป็นปะขาวในฐานะศิษย์ ในสำนักมีแต่ข้าวตากแห้งกับน้ำเพียงประทังชีวิตพออยู่รอดไปวันๆเวลานอนก็เอามะพร้าวต่างหมอน นายคำคณิงอยู่ได้ไม่นานก็เกิดเรื่องการตายขึ้น ของชายผู้หนึ่งที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ คนผู้นี้นั่งสมาธิจนตาย อาจารย์สั่งให้นายคำคณิงให้แบกศพที่ตายเข้าป่า โดยมีอาจารย์นำเดินหน้า ข้ามเขาลูกหนึ่งไป10 กว่ากิโลเมตร ไปจนถึงต้นไม้ใหญ่สองคนโอบ แล้วสั่งให้เขามัดศพกับต้นไม้นั้น จากนั้นก็กำชับว่า เจ้าจงเดินเพ่งศพนี้ไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนอย่าได้หยุด ให้พิจารณาอสุภกรรมฐานอย่างท่องแท้ พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกัน นายคำคณิงจึงได้เริ่มพิจารณาศพตามที่อาจารย์เมยสั่งไว้ ถึงรุ่งเช้านายคำคณิงจึงกลับไปสำนักตามที่อาจารย์กำหนด อาจารย์เมยแกถามขึ้นเป็นประโยคแรกเมื่อเจอหน้า เป็นยังไงบ้าง ศพนั้นก็เหมือนตัวลูกศิษย์ครับอาจารย์ ไม่มีอะไรแตกต่างกันตรงไหนเลย นายคำคณิงบอก แล้วกลัวไหมอาจารย์ถาม ไม่กลัวครับเพราะเขาก็เหมือนเราเราก็เหมือนเขา อาจารย์ไม่ถามอะไรอีก สั่งให้เอามีดเล่มหนึ่ง ทั้งศิษย์และอาจารย์ต่างก็เดินทางกลับไปหาศพณที่เดิม พอไปถึงก็สั่งให้แก้มัดเอาศพมานอนราบกับพื้นดิน แล้วสั่งให้นายคำคณิงผ่าท้องเอาศพออก จากนั้นอาจารย์ก็กล่าวว่าให้หยิบอะไรออกมา ต้องอธิบายอวัยวะนั้นได้ และต้องบอกดังๆ เมื่อนายคำคณิงชำแหละศพตัดหัวใจ ตับ ปอด ไต กระเพาะ และสิ่งต่างๆ ก็จะตะโกนบอกอาจารย์ด้วยน้ำเสียงอันดัง จนครบหมดถูกต้อง เอาคราวนี้ชำแหละเนื้อลอกออกให้เหลือแต่กระดูก อาจารย์เมยสั่งให้เขาทำต่อ และนั่งดูจนเสร็จเรียบร้อย จึงได้สั่งอีกเอากองเนื้อและเครื่องในไปเผาให้หมด เอากระดูกรวมไว้ต่างหาก แล้วเอาไปต้มล้างให้สะอาด เหลือแต่กระดูกล้วนๆ อย่าให้มีอะไรติดอยู่ นายคำคณิงท่านก็ปฏิบัติตามที่อาจารย์ของท่านสั่งทุกประการ เนื้อตัวของนายคำคณิงเต็มไปด้วยรอยเปื้อนเลือด น้ำเหลือง และมีกลิ่นศพติดตัวเหม็นคละคลุ้งไปหมด อาจารย์เมยท่านยังไม่เลิกรา สั่งต่อไปให้เขานับกระดูกและเรียงให้ถูก เขาก็ลงมือปฏิบัติตามทันที กระดูกมี280ท่อนครับอาจารย์ อาจารย์เมยอธิบายอีกว่า คนที่จะบรรลุธรรมด้วยความเพียรบำเพ็ญ ต้องมีกระดูกครบ300ท่อนกระดูก คือพระวินัย เนื้อหนังมังสาเป็นพระวินัยนอก ส่วนระเบียบคือหูตาจมูกปาก มือเท้า หลังจากที่ได้เรียนรู้วิชาจากอาจารย์เมยหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว อาจารย์ท่านก็ไล่ให้ไปสืบเสาะหาความรู้เพิ่มเติมเอาเอง นายคำคณิงจึงยึดเอาโยคีเป็นรูปแบบภายนอก และถือศีลภาวนาอย่างพระภิกษุนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เรื่องของโยคีตนนี้ทราบถึงพระกันของพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา เจ้ามหาชีวิตของประเทศลาว ถึงกับสนพระทัย จึงได้โปรดให้โยคีคำคณิงเข้าเฝ้า ท่ามกลางพญาติและเสนาอำมาตย์ทั้งหลาย แล้วพระองค์ทรงตรัสถามว่า ท่านเก่งมีอิทธิฤทธิ์มากหรือไม่ ไม่ โยคีคำคณิงตอบสั้นๆ ถ้าไม่เก่งแล้วทำไมคนจึงลือไปทั่วประเทศ ตรัสถามอีก ใครเป็นคนพูด โยคีคำคณิงไม่ตอบแต่ถามกลับ ประชาชนทั้งประเทศพระองค์บอก นั่นคนอื่นพูด อาตมาไม่เคยพูด โยคีคำคณิงตอบออกไป พระเจ้าสว่างศรีวัฒนาทรงแย้มพระสลัว ในการตอบตรงๆของโยคีคำคนิง จึงตรัสถามว่า ขอปลงผมท่านที่ยาวถึงเอวออกได้ไหม โยคีคำคนิงถึงกับอึ้งชั่วครู่ จึงได้กราบทูลไปว่า ถ้าปลงผมหนวดเขาก็ต้องอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ยินดีจะจัดอุปสมบทให้ท่านเป็นพระราชพิธี เจ้ามหาชีวิตยื่นข้อเสนอให้ โยคีคำคนิงจึงได้กล่าวตกลงและได้บวชตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ณ วัดหอเก่าแขวงจำปาสัก คือศาสนสถานที่กำหนดให้เป็นวัดอุปสมบทของปะขาวคำคนิง มีประกาศป่าร้องให้ประชาชนทั่วไปได้รู้ถึงวันอุปสมบทปะขาวคำคนิง โดยพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา ทรงมีพระบรมราชานุเคราะห์ให้จัดขึ้น พอถึงวันอุปสมบท ประชาชนทุกอาชีพตลอดจนข้าราชการทุกหมู่เหล่า ก็ต่างมารวมกันในงานพระราชพิธีอย่างแน่นขนาดเป็นประวัติการณ์ แต่ละคนเตรียมผ้าไหมแพรทองมาด้วยเพื่อจะมาปูรองรับเกศาของป้าขาวคำคนิง ตอนแรกจะมีการแจกเส้นเกศาให้แก่ประชาชนโดยทั่วถึงกันหมด ถึงเวลาปลงผมจริงๆประชาชนกลัวจะไม่ได้เส้นเกศาจึงแออัดยัดเยียดเข้ายื้อแย่งกันอลหม่าน เกินกำลังเจ้าหน้าที่จะรักษาการจะห้ามปรามสกัดกั้นได้ ในที่สุดเหตุการณ์ก็สงบลง เมื่อเส้นเกศาถูกแย่งเอาไปหมด จากนั้นพระราชพิธีอุปสมบทก็ดำเนินต่อไป โดยมีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ เจ้ามหาชีวิตพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา ทรงเป็นองค์ประธานฝ่ายฆราวาส มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมพิธี 28 รูป เมื่อพิธีการอุปสมบทเสร็จสิ้น ป้าขาวคำคนิงซึ่งครองเพศพรหมจรรย์เป็นพระภิกษุ ในบวรพระพุทธศาสนาแล้ว ได้รับฉายาว่า สันจิตโตภิกขุหรือหลวงปู่คำคนิงสันจิตโต หลังจากเป็นพระภิกษุพระคำคนิงก็ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำภูอีด่างเช่นเดิม ดำรงวัดปฏิบัติตามแนวทางของพระป่าอย่างเคร่งครัด และนับตั้งแต่เป็นพระภิกษุคำคนิง ประชาชนก็หลั่งไหลไต่ภูเขาขึ้นไปกราบนมัสการ และขอความช่วยเหลือจากท่าน จนไม่มีปฏิบัติภาวนาบำเพ็ญสมณธรรม แต่แล้วในวันหนึ่ง พระคำคะนิงก็หายไปจากภูอีด่างไม่กลับมาอีกเลย ประชาชนชาวลาวรู้ว่าท่านออกเดินธุดงค์แล้วหายสาบสูญไป ต่างพากันร่ำไห้โศกเศร้าอย่างน่าสงสาร หลวงปู่ท่านชอบจาริกธุดงค์ฝั่งลาว เพราะหมู่บ้านยังไม่เยอะเท่าฝั่งไทย ป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ และในช่วงชีวิตท่านก็ตัดสินใจจำพรรษาที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่สุดท้ายของท่าน มรณภาพ หลวงปู่ท่านป่วยเป็นโรคปอดบวม และได้มรณภาพเมื่อวันที่ 27 ปีพุทธศักราช 2528 เวลา 11:13 น.ณ โรงพยาบาลสัมประสิทธิ์ประสงค์ ท่านได้อยู่ในเพศฤาษี 15 ปี และอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ 32 พรรษา